ท่านประธานที่เคารพครับผมจาตุรนต์ ฉายแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะสมาชิกรัฐสภา และ เป็นกรรมาธิการ ผู้สงวนความเห็นนะครับความจริงผมกับกรรมาธิการพรรคเพื่อไทยเนี่ยในชั้นกรรมาธิการนะครับ ก็เป็นกรรมาธิการเสียงข้างมากผมจะขออนุญาต พูดสั้นๆเท่านั้น ก็คือ มาตรานี้ลงมติกันมาเนี่ยเกือบจะเรียกว่าเป็นเอกฉันท์ แต่ว่าในชั้นที่ในขั้นตอนที่ไปประชุมกันระหว่างพักการประชุม เกิดมีการเปลี่ยนแปลงข้อความก่อน วรรคสุดท้ายก่อนบรรทัดสุดท้ายนะครับ ซึ่ง เราไม่เห็นด้วยนะครับด้วยเหตุผลสั้นๆ ก็คือว่าที่ประชุมนี้ฝากไปมีบางท่านฝากไปบอกว่าเมื่อจะไปแก้ มาตรา 256/4 ซึ่งเป็นลักษณะต้องห้ามสำหรับผู้ที่จะมาสมัครรับการคัดเลือกเป็นกรรมาธิการ ร่างรัฐธรรมนูญ ก็ขอให้ไปปรับแก้ ลักษณะต้องห้ามของกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่างรัฐธรรมนูญให้สอดคล้องกัน การให้เหตุผลแบบนี้ฟังดูแล้วก็เหมือนกับว่าก็เป็นเหตุเป็นผลดี คือแก้คณะหนึ่งก็ให้ไปแก้อีกคณะหนึ่งด้วย แต่พอไปดูเนื้อหาสาระ จริงๆเปรียบเทียบกัน โดยเฉพาะ ท่านกรรมาธิการบางท่านท่านสมาชิกบางท่าน ได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้นะครับถึง คุณสมบัติ ของ ผู้ที่จะสมัคร รับการคัดเลือกเป็นกรรมาธิการสองคณะ มันต่างกันอย่างมากต่างกันแบบมีละเอียดยิบเป็น10ข้อ กับมีแค่2ข้ออย่างที่ท่านทั้งหลายทราบกันอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณสมบัติต่างกันมาก จะใช้เหตุผล ว่า ดังนั้น ลักษณะต้องห้ามต้องมาเหมือนกัน มันจึงไม่เป็นเหตุเป็นผล การที่ เราไปกำหนดว่า ลักษณะต้องห้ามคือเรื่องการเป็นข้าราชการ การเป็นพนักงานลูกจ้างผู้ปฏิบัติงานอื่นในรัฐวิสาหกิจ แล้วเรายกเว้นให้กับผู้สอน ในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ ผู้วิจัยในสถาบัน วิจัยของรัฐ หรือเป็นข้าราชการ เราต้องแลกกับการ ที่หลายท่านมองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ จะบอกว่าต้องการผู้เชี่ยวชาญ มาร่างรัฐธรรมนูญ แต่พอเรากำหนดคุณสมบัติ ของกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชน เขียนไว้นิดเดียวก็หมายความว่าใครจะมาเป็นก็ได้ แต่เวลามากำหนดเรื่องการเป็นข้าราชการประจำและ ลูกจ้างหรือผู้ที่ทำงานในหน่วยงานของรัฐและวิสาหกิจ กลายเป็นมา ยกเว้น ผ่อนผันให้ เฉพาะผู้ที่สอนกับผู้ที่วิจัยในหน่วยงานของรัฐเท่านั้น ความจริงข้าราชการอื่นพนักงานลูกจ้างในหน่วยงานของรัฐอื่นๆเขาอาจจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญ ในการรับฟังความเห็น และในการ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในเรื่องต่างๆก็ได้ เราก็ไม่ได้คำนึงถึงจึงมีปัญหาทั้งในเรื่องวิธีเขียนกฎหมาย และมีปัญหาในเรื่องการ เลือกปฏิบัติโดยไม่จำเป็น และการ แก้มาในครั้งนี้เป็นการแก้มาในลักษณะที่ ไม่เป็นเหตุเป็นผลเท่าที่ควร ดังนั้น กรรมาธิการในส่วนของพรรคเพื่อไทยเราจึงได้ แสดงความไม่เห็นด้วยแต่ไม่มีโอกาสที่จะบันทึกไว้ผมจึงอภิปรายเป็นการบันทึกว่า เราไม่เห็นด้วยและขอสงวนความเห็นไว้ ขอบคุณครับท่านประธาน